จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับประชุมเตรียมการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อมาทรงเปิดอาคารปฏิบัติการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับหรือว่าอพสทมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ครับ ที่อาคารฝึกอบรมโคเนื้อโคนมศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ตำบลภูดินอำเภอเมืองกาฬสินธุ์จังหวัดกาฬสินธุ์นายสนั่นพงษ์อักษรผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยมีพลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 พระครูวินัยทรวันธนา ยานนวโร ดร.เจ้าอาวาสวัดป่าพุทธยานรังสี นายธวัชชัยรอดงาม นายรุตติศักดิ์รังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายพดุงศักดิ์อิ่มเอิบปลัดจังหวัดกาฬสินธุ์และหัวหน้าส่วนราชการตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จทรงเปิดอาคารปฏิบัติการโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงห์มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ตำบลภูดินอำเภอเมืองกาฬสินธุ์และการเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จทรงเปิดอาคารพุทธยานรังสีมหาทานบารมีประชานาคูสามัคคีอนุสรณ์ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ณ โรงพยาบาลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์ในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความพร้อมสนามเฮลิคอปเตอร์ความพร้อมของเส้นทางการเสด็จความพร้อมของรถในขบวนเสด็จความพร้อมของพื้นที่ที่จะเสด็จความพร้อมในด้านการถวายความปลอดภัยและความพร้อมในด้านอื่นๆเพื่อให้การรับเสด็จเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและก็สมพระเกียรติค่ะ